นะครับไปแลนที่จังหวัดภูเก็ตอีกข้าวนะครับมีการประชุมติดตามความคืบหน้านะครับนะการเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพการจัดงานนะครับ Special Expo สองพันยี่สิบแปด นะครับนะโอ้นี่ก็จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
โดยที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ ทางด้านก็นายพิเชษฐ์ปานพงศ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมหารือความพร้อมเกี่ยวกับการจัดงานดังกล่าวนะครับโดยมีส่วนราชการภาคเอกชนและผู้ที่เกี่ยวข้องรวมกันวางแผนนะครับในการจัดงานครับมีความพร้อมทุกภาคส่วนเลยวางแผนให้ชัดเจนขึ้นมาว่าเคยทำอะไรกันมั่งกันน้องยิ่งออม
ค่ะ ใช่ค่ะโดยในที่ประชุมก็มีการพูดคุยเรื่องของการเตรียมสถานที่อาคารความเหมาะสมต่างๆที่จะนำไปเสมอเอ่อเป็นเขาเรียกว่านำเสนอแบบ ทรี ดี กันเลยนะเห็นภาพชัดเจนกันเลยต่อคณะกรรมการค่ะทั้งนี้เพื่อให้เอ่อรองรับคณะกรรมการ บี ไอ อี นะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกด้านต่างๆให้ครอบคลุมรวมไปถึงมีการแบ่งโซนพื้นที่จัดงานค่ะใช้พื้นที่ทั้งเม็ดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรายค่ะบริเวณตำบลไม้ข้าวก็จะเป็นที่จัดตั้ง
อืม
Medical Hub เนี่ยค่ะงบประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทโดแล้วก็หลังจากนี้จะมีการลงพื้นที่ไปสำรวจค่ะจะได้แก้ไขในโซนที่เป็นจุดบกพร่องไม่ว่าที่เป็นในเรื่องของเส้นทางการจราจรแล้วก็ผิวถนนที่ชำรุดเสียหายค่ะในขณะที่วันที่
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้านี้ค่ะนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านที่เดินทางไปประเทศฝรั่งเศสการวิเบาเกลี้ยงเพื่อที่นำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับจัดงานค่ะตามแนวคิดต่อคณะกรรมการ
ครับ
บี ไอ อี นะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า ทางคณะกรรมการก็จะมีการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตไปตรวจสอบความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพของจังหวัดภูเก็ตภายใต้แนวคิดที่ได้นำเสนอไปหากเป็นหากได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็มีการจัดงานเนี่ยคาดว่าที่ภูเก็ตเนี่ยจะมีเงินสะพัดว่า ห้าหมื่น ล้านบาทกันเลย
ห้าหมื่นล้านนะครับงานในการลงทุนนี่คิดดูนะเป็นงานยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยนะครับน้องยิ่งออม
อืม ใช่ค่ะ